เส้นขีดตรงนี้ต้องมีนะครับ นี่คือจุดสำคัญของเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ รูเจาะสมัยก่อนจะต้องปิ้นตั้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ จุดจ่ายตังค์สำคัญเลยนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของวสันต์ Channel นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ บล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวกลมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูจุดจ่ายตังค์นะครับ จุดหลักๆสำคัญของเหรียญรุ่นแรก บล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวกลมเหรียญนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ พื้นเหรียญต้องเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึง เกลียวเชือกเกลียวเชือกติดคมชัดนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เกลียวเชือกติดคมชัด แล้วก็เส้นขีดใต้จีวรตรงนี้ใต้เข่าตรงนี้หลวงปู่ต้องมีทุกเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรก จุดนี้นะครับนี่ครับเส้นขีดตรงนี้ต้องมีนะครับ นี่คือจุดสำคัญของเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับอ่าต่อไปจุดที่สองครับ จุดที่สองหน้าหลวงปู่จะเอียงไปฝั่งขวาของท่านผู้ชมนะครับ หรือเอียงไปทางฝั่งซ้ายของหลวงปู่นะครับนี่ครับเมตตาติดคมชัดนะครับอักขระฟอนต์ตัวหนังสือเป็นแท่งๆติดคมชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือเกลียวเชือกนะครับ เกลียวเชือกต้องคมชัดนี่ครับ ดูลึกมีมิตินะครับ ตัวหนังสือติดคมชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับคือขอไข่หัวกลมนะครับ นี่ครับ เกลียวเชือกนะครับความชัดเจน แล้วก็ ไปดูด้านหลังครับ จุดตายสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็คือ รูเจาะของหูเหรียญครับ ตรงนี้นะครับ รูเจาะของหูเหรียญตรงนี้ จะต้อง ปิ้นตั้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับปิ้นตั้งแบบนี้ นี่ครับ รูเจาะสมัยก่อนจะต้องปิ้นตั้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ จุดจ่ายตังค์สำคัญเลยนะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับแบบนี้ นี่ครับรอยปิ้นตั้งของการเจาะหูเหรียญนะครับ และก็ ที่สำคัญของเหรียญนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ มีรอยปิ้นตั้ง นี่ครับ เนื้อเกินตั้งขึ้นมานะครับนี่ครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงแล้วก็มีกระแสของการปั๊มเหรียญสมัยก่อนนะครับนี่ครับ พื้นเหรียญเรียบตึง นี่ครับ กระแสของ โลหะจะเกิดจากการปั๊มของสมัยก่อนนะครับของการปั๊ม ขอบปิ้นตั้งนะครับ ขอบปิ้นตั้ง ชัดเจนนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับ อักขระยันต์กงจักรตัวนี้ มีเส้นรัศมีนะครับ ติดอยู่นะครับ ลายยันต์ชัดเจนนะครับอักขระยันต์ ชัดเจนพื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ อ่ะ นะครับแล้วก็พลิกกลับมาด้านหน้าครับ จุดพิจารณาหลักสำคัญของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พลิกเหรียญขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้สังเกตดูที่ นี่ใต้ฐานนะครับ จะจะเป็น อ่าฟันเฟืองนะครับนี่ครับ จะเป็นฟันเฟือง เหรียญเก๊ถอดไม่ติดนะครับเหรียญรุ่นแรกต้องมีทุกเหรียญนะครับนี่ครับฟันเฟือง อ่าชัดเจนนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มาดูที่ตัวตัด ตัวตัดนะครับ ฝั่งขวาหลวงปู่ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัดแบบธรรมดานะครับ มีรอยขยักนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาของท่านผู้ชมหรือฝั่งซ้ายของหลวงปู่ฝั่งนี้จะเป็นตัดขยักนะครับ ขยักเป็นบ้างๆนี่ครับ นี่ครับแบบบ้างๆ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะครับไม่ลงกล้องนะครับ นี่ครับเป็นบ้างๆฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเป็นบ้างๆขยักขยักนะครับ ฝั่งนี้นี่ครับ ตัวตัดฝั่ง ขวาของท่านผู้ชมหรือฝั่งซ้ายของหลวงปู่นะครับนี่ครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ บล็อกสระอาหน้าเอียง ขอไข่หัวกลมนะครับนี่ครับ เป็นบ้างๆนะครับ ฝั่งขวาของท่านผู้ชมหรือฝั่งซ้ายของหลวงปู่นะครับ นี่ก็คือจุดตายหลักๆสำคัญของเหรียญรุ่นแรกบล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่ หัวกลมนะครับ อ่า ผมยินดีรับเช่านะครับ ถ้ามีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับให้ราคาสูงนะครับ ส่งรูปมาที่ ไอ ดี ไลน์ วสันต์ห้าหกเจ็ดหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม แปด สอง สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ Facebook วสันต์พรหมทานะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับวสันต์ห้าหกเจ็ดนะครับ อ่าทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าให้ดู พื้นผิวเหรียญนะครับ อ่าดูองค์รวมของเหรียญนะครับผิวต้องตึงเหรียญไม่บวมนะครับ ผิวต้องตึงเหรียญไม่บวมนะครับ จุด จุดตายด้านหน้าหลักๆสำคัญก็คือ หนึ่งเส้นตรงนี้นะครับ มีเส้นหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับคมๆนะครับแล้วก็ใต้ฐานหลวงปู่นะครับเป็นฟันเฟืองนี่ครับเป็นฟันเฟือง เหรียญเก๊ถอดไม่ติดนะครับจุดตายเลยนะครับจุดนี้นะครับต้องมีทุกเหรียญนะครับถ้าไม่มีให้วางเลยนะครับ เหรียญรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ แล้วก็ ขอบตัดนะครับฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของท่านผู้ชมทางนี้นะครับ ฝั่งซ้ายของหลวงปู่ฝั่งนี้จะเป็นตัดขยักนะครับตัดขยักเป็นบ้างๆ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 นี่ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ มองด้วยตาเปล่าก็มองเห็นชัดนะครับนี่ครับไม่ลงกล้องนะครับ เป็นบ้างๆนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวาท่านผู้ชมหรือฝั่งซ้ายของหลวงปู่นะครับ จะตัดบ้างๆแบบนี้นะครับ ขยักขยักขยักเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ ชัดเจน แต่ฝั่งขวาของท่านฝั่งขวาของ หลวงปู่หรือฝั่งซ้ายของท่านผู้ชมฝั่งนี้จะเป็นตัดธรรมดานะครับ นี่ครับ ตัดเรียบธรรมดา อ่ะตรงเข่าขวาหลวงปู่ตรงนี้จะมี ขยัก นิดนึงนะครับเป็นบ้างตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ครับนี่คือจุดตายนะครับด้านหลังขอบตัด นะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญก็ ดูรูเจาะนะครับ ดูรูเจาะห่วงตรงนี้นะครับ ต้องปิ้นตั้งแบบนี้นะครับ นี่เหรียญแท้นะครับ แล้วก็มีขอบ ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังปิ้นตั้ง อ่ะเนื้อเกินแบบนี้นะครับ แบบนี้ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับนี่ครับ ปิ้นตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูกระแสพื้นเหรียญนะครับอ่าเป็นเส้นสายฝนขีดๆลงมา พื้นเหรียญตึงนะครับ ด้านหลังก็จุดสำคัญก็คือจุดนี้นะครับ จุดหูเหรียญตรงนี้นะครับ เจาะปิ้นตั้งนะครับ รูเจาะหูเหรียญสมัย ก่อนนะครับ ตัวยันติดชัดเจนนะครับ คมชัด ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็ หลวงพ่อผางนะครับ จิตตคุตโตอัคระเป็นแท่งติดคมชัดนะครับ แล้วก็วัดอุดมคงคาคีรีเขต บล็อกนี้นะครับ เป็นบล็อกคอไข่หัวกลมนะครับหัวกลมตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็คือ จุดพิจารณาหลักๆสำคัญของเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับบล็อกสระอาหน้าเอียงคอไข่ หัวกลมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ